เยอะดีจริงๆ อันนี้เราตัด เอ่อ ใบคะน้าเม็กซิโกมานะ แล้วก็เอามาหมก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 ใส่ปุ๋ยให้แก้วมังกรของสาวน้อยทำสวน เนี่ยจะเป็นยังไงมั่ง ถ้ากินแล้ว จะได้รับสารไซยาไนด์ไหม เดินมาสำรวจ พอดีเดินมาสำรวจ พืชผักสวนครัว ฝนตก ฝนมันตก ตกหนักแต่ตกไม่นาน เขียวเลย เพิ่งอัดน้ำหมัก อัดน้ำหมักเสร็จฝนตกเลยดีดีโอ้โห ดูสิเนี่ย ดูสิก็จะกินยังไงเนี่ย ฮะ ปลูกผักแบบปลอดสารพิษก็แบบนี้แหละ ออกลูกทีเป็น คือออกไข่ทีเยอะมากเลย เป็นร้อยฟอง หอยเวียนก็เยอะเยอะ อันนี้โอ้โหยืดเขายืดทำอะไรกัน นี่ฮะ เก็บออกไม่มีอะไรมากก็แค่ เก็บออก เก็บออกแล้วก็ ไปหมัก <laughs> อ้าวเป็นไงจ๊ะสนุกสนานเนี่ยหากินกันสนุกสนาน กินซากพืช ไม่ใช่กินซากพืชอย่างเดียวกินต้นกล้าพริกหมดแล้ว เดี๋ยวโรยใหม่ เฮ้ยปลูกไป ปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงกันนะจ๊ะ ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อแค่นี้นะ